你好 สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องใหม่กัน เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันนะ เมื่อกี้เด็กๆเห็นเราซื้อทักทายเด็กๆว่าอะไรนะคะ 你好 สวัสดีใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการทักทายในภาษาจีนนะคะ เด็กๆรู้จักคำไหนมั่งที่เราซื้อเนี่ยเคยพูดไปกับนักเรียนบ้าง มี你好 แล้วมีอะไรอีกนะ 再见 bye bye ใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเพิ่มกันดีกว่าว่าภาษาจีนนะคะ เราทักทายกันว่ายังไงบ้าง ไปเรียนกันเลย เรามาดูกันที่คำแรกกันเลยนะคะคำว่า สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ภาษาจีนพูดว่าอะไรนะ เราซื้อว่าต้องมีเด็กๆหลายๆคนรู้แล้วแน่เลยใช่ไหมคะ เรามาพูดพร้อมกันเลยดีกว่า一二三你好你好 ใช่แล้วค่ะ ภาษาจีนนะคะคำว่าสวัสดีเราพูดว่า你好เด็กๆพูดตามเหล่าซือนะคะ跟着老师一起读你好你好สวัสดี เก่งมากค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเราจะสวัสดีคุณครู สวัสดีคุณครูภาษาจีนเราพูดว่าไงนะ คุณครูนะคะ คุณครูภาษาจีนเราพูดว่า老师老师แปลว่าคุณครูนะคะ ถ้าจะสวัสดีคุณครูภาษาจีนเราจะพูดว่า老师你好老师你好เด็กๆพูดตาม老师นะคะ跟着老师一起读老师你好老师你好สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีครับคุณครู เก่งมากค่ะ เราทักทายภาษาจีนกันไปแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาพูดขอบคุณกัน ขอบคุณภาษาจีนพูดว่ายังไงนะ跟着老师一起读นะคะ พูดตาม老师นะ谢谢谢谢ขอบคุณ พูดตาม老师อีกหนึ่งรอบนะคะ谢谢谢谢ขอบคุณ ไหนเมื่อกี้ขอบคุณเราพูดกันว่ายังไงนะคะ ภาษาจีนนักเรียนลองพูดพร้อมกันหนึ่งรอบนะคะ一二三谢谢ใช่แล้วค่ะ เก่งมากนะคะ ต่อมาคำสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก่อนจากกันเราต้องพูดว่าอะไร ลาก่อนใช่ไหมคะ ลาก่อนภาษาจีนเราพูดว่า再见再见 ลาก่อน เด็กๆพูดตาม老师นะคะ 跟着老师一起读 再见 再见 ลาก่อน ไหน คำว่าลาก่อน ภาษาจีนพูดว่าไงนะ มาพูดพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ 一二三 再见 เก่งมากค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาร้องเพลงกัน เด็กๆรู้จักเพลงนี้กันหรือเปล่านะ การทักทายภาษาจีน เพลง 你好 เดี๋ยวเรานะคะ มาลองร้องตาม老师กันเลยนะ 一二三 你好 你好 老师你好 你好 你好 老师你好 เรามาร้องกันอีกหนึ่งรอบนะคะ 准备好了吗 พร้อมหรือยังคะ 一二三 你好 你好 老师你好 你好 你好 老师你好 เก่งมากค่ะ 同学们真棒 วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทวนกันอีกหนึ่งรอบนะ คำแรกคำว่า สวัสดี ภาษาจีนเราพูดว่า 一二三 เก่งมากค่ะ เราพูดว่า 你好 你好 สวัสดี ต่อมานะคะ คำที่สอง จะพูดว่า สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีครับคุณครู เราพูดว่า 一二三 เก่งมากค่ะ เราพูดว่า 老师你好 老师你好 ต่อมาคำว่า ขอบคุณ ถ้าเราจะพูดขอบคุณนะคะ ภาษาจีน พูดว่าอะไรนะ ใครจำได้บ้าง 一二三 เก่งมากค่ะ ขอบคุณเราพูดว่า 谢谢 谢谢 ขอบคุณ คำต่อมานะคะ คำว่า ลาก่อน หรือว่าบ๊ายบาย ภาษาจีนเราพูดว่า 一二三 เก่งมากค่ะ ภาษาจีนเราพูดว่า 再见 再见 แปลว่า ลาก่อนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะเรียนถึงเท่านี้นะคะ
同学们再见 บ๊ายบายค่ะ。